เราและในพันธกิจของพระเจ้าในการทำการงานของพระองค์พระเจ้าทุกสิ่งทุกคนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าและขอพระองค์ทรงช่วยเราให้เราไวพระองค์เจ้าค่ะต่อการทดสอบให้เราไวต่อสิ่งที่เข้ามาพระองค์เจ้าค่ะว่า เรากำลังเจออะไรพระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าพระองค์ทรงให้หนทางกับเราในการที่เราจะมีชัยชนะอยู่เหนือทุกเหตุการณ์อยู่เหนือทุกสถานที่เข้า สถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราได้พระเจ้าแต่ให้เราไวต่อเสียงของพระองค์และให้เราไวในการที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าก่อนที่เราจะพูดสิ่งใดออกไปก่อนที่เราจะทะเลาะกันก่อนที่เราจะบ่นหรือต่อว่าพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะให้เราไวต่อเสียงของพระองค์และให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ก่อนก่อนที่เนื้อหนังของเรานั้นจะทำงานพระเจ้าแต่ให้เสียง ของพระเจ้าให้สันติสุขและให้พระคุณของพระองค์นั้นปกคลุมชีวิตของเราพระเจ้าเพื่อที่เราจะอาศัยอยู่ในที่กำบังของพระองค์เพื่อเราจะอยู่ในการทรงนำของพระองค์ทุกอย่างพระเจ้าเราอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะถ้าหากมีสิ่งใดที่เราล้ำหน้าพระองค์ไปพระเจ้าสิ่งใดที่เราเปิดช่องให้เราถูกรบกวนในพระนามของพระเยซูเราประกาศปิดทุกประตูปิดทุกช่องที่มารซาตานได้ทะลุเข้ามาพระเจ้าแต่เราอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่นำเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นปกคลุมเราพระองค์เจ้าค่ะเราไฟของพระองค์นั้นจะเผาชำระชีวิตของเราพระเจ้าไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเผาการงานของวิญญาณชั่วไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเผาการงานของเนื้อหนังในชีวิตของเราพระเจ้าเพราะเราไม่ได้อยากเป็นมนุษย์เนื้อหนังพระองค์เจ้าค่ะแต่เราอยากเป็นมนุษย์ ที่อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เรามีการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณและเราอยู่ในพระสิริของพระองค์และเราสามารถทำทุกสิ่งได้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยของเราพระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำสิ่งใดได้ด้วยกำลังของตัวเองหรือด้วยความคิดของตัวเองพระองค์เจ้าค่ะแต่เราขอการเต็มล้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงปกคลุมอยู่เหนือเราพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงเข้ามาทำงานในเราพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา พระวิญญาณค่ะขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราที่เราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเปลี่ยนแปลงเราที่เราจะดำเนินชีวิตโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราอธิษฐานและเราบอกว่าเราขอตรึงเนื้อหนังของเราความปรารถนาของเนื้อหนังไว้ที่บนกางเขนพร้อมกับพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะและขอพระเยซูนั้นทรงทำกิจของพระองค์และทรงสร้างพระองค์พระองค์เองขึ้นในเราพระเจ้าให้เราเป็นพระวิหารอันสง่างามเป็นพระวิหารที่บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะแล้วให้หัวใจให้จิตวิญญาณของเรานั้นบริสุทธิ์เหมือนกับพระองค์พระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นความมืดการอธรรม ไม่สามารถอยู่ในชีวิตของเราได้ความบาปทั้งหลายที่เรายังคงทำอยู่ไม่สามารถจะอยู่ต่อไปได้อีกพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรานั้นต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าชีวิตและเนื้อหนังของเรานั้นได้ตายไปแล้วพระองค์เจ้าค่ะพร้อมกับการฝังพระเยซูชีวิตเก่าได้ตายไปแล้วแต่บัดนี้เป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นชีวิตที่ถูกหล่อหลอมขึ้นใหม่พระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่มีความรักเป็นคนที่ มีความอดทนนานพระองค์เจ้าค่ะและเป็นคริสเตียนที่ไวในการฟังและช้าในการพูด เป็นคนที่รู้จักที่จะปิดปากของตัวเองพระองค์เจ้าค่ะจากสิ่งร้ายๆพระองค์เจ้าค่ะเรามอบถวายลิ้นและปากของเราที่จะเป็นอุปกรณ์ของพระองค์ในการที่เราจะทำการดีในการที่เราจะเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่เราจะเป็นเครื่องมือเราเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าในการที่จะทำการดีทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงยับยั้งริมฝีปากของเราในการพูดสิ่งที่ชั่วร้ายทุกอย่างปกป้องริมฝีปากของเราที่เราจะไม่พูด เพื่อลบหลู่เกียรติของพระองค์เราจะไม่พูดเพื่อทำให้พระองค์ทรงเสื่อมเสียพระองค์เจ้าค่ะแต่ขอพระองค์ทรงใช้ปากของเราเถิดในการที่ปากของเราจะพูดในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เราพูดพระองค์เจ้าค่ะเปลี่ยนท่าทีความคิดของเราทุกอย่างพระเจ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องความคิดที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าในพระนามของพระเยซูเราขอถอนเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่ไม่ถูกต้องทัศนคติป้อมปราการทุกอย่างที่ขวางความรู้ถึงพระเจ้าในชีวิตของเราป้อมปราการที่ขัดขวางเราทำให้เรานั้นไม่เติบโตกับพระเจ้าป้อมปราการที่ เป็นความคิดเหตุผลจอมปลอมที่เราคิดเข้าข้างตัวเองพระเจ้าและไม่ว่าสาเหตุใดที่ทำให้เรานั้นไม่ทะลุทะลวงกับพระองค์ทำให้เราก้าวไปต่อกับพระองค์ไม่ได้ทำให้เราออกจากที่เดิมไม่ได้ในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานเราสั่งทำลายป้อมปราการเหล่านั้นฮาเลลูยาพระเจ้าเราสั่งทำลายป้อมปราการในความคิดเราสั่งทำลายความคิดเหตุผลจอมปลอมพระองค์เจ้าค่ะและขอน้อมนำความคิดทุกอย่างเข้ามาอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของพระเจ้าและเข้ามาอยู่ภายใต้พระวจนะของพระองค์ให้พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นความสว่างในชีวิตของเราและนำเราไปในทางที่ถูกต้องพระองค์เจ้าค่ะและให้เรากับถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกันและรู้อธิษฐานว่าถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้านั้น เกิดผลเป็นจริงในชีวิตของเราและรู้อธิษฐานว่าพระองค์เจ้าค่ะพระสัญญาของพระองค์ทุกสิ่งนั้นจะเกิดผลและเป็นจริงในชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าในชีวิตของเรานั้นจะไม่พบกับคำสาปแช่งพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าคำสาปแช่งนั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระเยซูแล้วพระองค์เจ้าค่ะแต่เราเข้ามาในพระองค์ พร้อมกับสิทธิในการรับมรดกร่วมกับพระเยซูเราเข้ามาในพระองค์ด้วยฐานะความเป็นลูกไม่ใช่เป็นทาสไม่ใช่ผู้ที่ต้องมาชดใช้ ความบาปพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าความบาปทั้งหลายพระเยซูได้ชดเชยได้ชดใช้หนี้บาปทั้งหลายแทนเราแล้วพระองค์เจ้าค่ะแต่ขอให้เรามีชีวิตที่ถูกต้องกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ และลูกอธิษฐานว่าโดยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงทำกิจในเราพระเจ้าขอให้เรานั้นรังเกียจความบาปทุกอย่างพระเจ้าชีวิตของเราไม่สามารถจะทำบาปได้ไม่สามารถคิดบาปได้พระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้านั้นปกคลุมอย่างเต็มล้นในเราพระเจ้าเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมเนื้อหนังหรือความปรารถนาของเนื้อหนังได้พระเจ้าเราจึงขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นผู้ทรงทำสิ่งนี้พระเจ้าและเรานั้นจะอยู่ในพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่ยากพระเยซูได้ทำแล้วพระองค์เจ้าค่ะแต่ขอพระวิญญาณช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องการพระองค์เราต้องการการครอบครองของพระองค์เราต้องการที่จะอยู่ในสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพของพระองค์พระเจ้าในยุคสุดท้ายนี้พระองค์เจ้าค่ะเป็น ยุคที่มีการล่อลวงมากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคำสอนเท็จไม่ว่าจะเป็นวิญญาณของโลกนี้พระเจ้าที่จะพยายามล่อลวงผู้เชื่อให้ออกจากทางของพระองค์ที่มันจะพยายามล่อลวงเนื้อหนังให้รักวิญญาณของโลกนี้ให้รักในการที่จะอยู่โลกนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่เรารู้ว่านั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์นั้นจะทรงปกป้องเราพระเจ้า ขอพระวิญญาณนั้นให้เรามี ความคิดสติปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณแห่งสติปัญญาให้เรามีความเข้าใจให้เราสามารถวินิจฉัยสิ่งต่างๆของโลกได้พระองค์เจ้าค่ะให้เรารู้ว่าสิ่งใดที่เป็นวิญญาณของโลกสิ่งใดที่เป็นพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่จะช่วยเราในการแยกแยะสิ่งผิดและถูกสิ่งดีและชั่วสิ่งที่เราควรทำและสิ่งที่เราไม่ควรทำพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระวิญญาณแห่งความจริงพระองค์เจ้าค่ะสำแดงความจริงในสิ่งสารพัดให้กับเราพระเจ้าเพราะว่าชีวิตของเรานั้นต้องอยู่ในความจริงของพระเจ้าความจริงของพระองค์เป็นความสว่างในชีวิตของเราพระเจ้าและปกป้องเราให้พ้นจากคำล่อลวงและคำโกหกของวิญญาณชั่วพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐาน พระองค์เจ้าค่ะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นช่วยเราทุกๆวันพระเจ้าช่วยเราทั้งสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกพระองค์เจ้าค่ะในความรู้สึกของเราเราขอให้เรานั้นรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงรู้สึกความคิดของเราให้สอดคล้องกับความคิดของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะและการกระทำของเรา ก็จะเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราขอพระองค์ที่จะนำชีวิตของเราทุกอย่างพระเจ้าลูกรู้ว่าพี่น้องของเราบางคนนั้นที่ต้องประสบปัญหาต่างๆพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัวปัญหาการเงินภาระหนี้สินความเจ็บป่วยภาระปัญหาในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามพระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่มันยากสำหรับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะแต่พระคุณของพระเจ้าจะช่วยเราให้เราผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานว่า ขอพระองค์ทรงนำเราแต่ละคนที่เรารู้ว่าเราต้องทำอย่างไรพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะนั่งสงบอยู่ต่อพระองค์ได้และให้ความเชื่อของเรานั้นอยู่เหนือมิติ ความอ่าให้ความเชื่อของเรานั้น เกินจากมิติของธรรมชาติความเชื่อของเรานั้นจะเกินจากมิติที่ตามองเห็นพระองค์เจ้าค่ะแต่เป็นความเชื่อตามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นความเชื่อในมิติอัศจรรย์เป็นความเชื่อที่สามารถจะเคลื่อนภูเขาใหญ่ได้พระองค์เจ้าค่ะเป็นความเชื่อที่สามารถจะหยุดยั้งฝนเหมือนกับเอลียาได้พระเจ้าเราขอความเชื่อนั้นเช่นเดียวกับความเชื่อของเอลียาพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะทำกิจอัศจรรย์ของพระเจ้าและที่เราสามารถจะทะลุทะลวงและมีสายตาที่เหมือนกับพระเจ้าที่จะมองปัญหาว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยเหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงทำไม่ได้เลยพระเจ้าเราฝากทุกปัญหาไว้กับพระองค์พระเจ้าเพื่อให้ คำตอบนั้นเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อให้การช่วยกู้ของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่เราถวายเกียรติแด่พระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าการที่เราเกิดผลมากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อให้ปัญหานั้นจะกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นพระพรสำหรับเราพระเจ้าคือการที่ทำให้เรานั้นมีประสบการณ์ในการช่วยกู้ของพระองค์หรือทำให้เรานั้น ได้เห็นความอัศจรรย์ของพระเจ้าและทำให้ผู้คนนั้นได้เห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเรานั้นจะถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกๆสิ่งที่เรากระทำเพื่อชีวิตของเรานั้นจะสำแดงให้คนอื่นเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้และไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ควบคุมอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเวลานี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการปลดหนี้สินของเราพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมทางออกทุกสิ่งเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรความสัมพันธ์พระเจ้าในคริสตจักรและในครอบครัวของเราพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการงานทั้งหลายที่พระองค์ทรงอวยพรผลน้ำมือของเราให้มันเกิดผลพระเจ้าเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยสิ่งนี้พระองค์เจ้าค่ะและเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมและสำหรับการหายโรคพระเจ้าเราที่ฐานเราขอบคุณพระองค์สำหรับการหายโรคพระองค์เจ้าค่ะพระเยซูได้แบกรับความเจ็บป่วยไว้ที่พระองค์แล้วพระองค์เจ้าค่ะเพื่อให้เราทุกคนนั้นหายดีพระองค์เจ้าค่ะเราจึงเชื่อแล้วเราประกาศการหายโรคเดี๋ยวนี้ในพระนามของพระเยซูเราประกาศการหายโรคพระองค์เจ้าค่ะเพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระองค์และนี่คือการรักษาของพระองค์ที่พระองค์ทรงเทลงมาพระองค์เจ้าค่ะไม่มีความเจ็บป่วยในเราคำสาปแช่งแห่งความเจ็บป่วยนั้นเราผูกมัดในพระนามของพระเยซูพระเจ้าเราประกาศการหายโรคเราประกาศเสรีภาพในการเงินทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะไม่มีความยากจนในหมู่ผู้เชื่อของพระองค์พระเจ้า แต่พระเจ้าทรงกระทำให้เราทั้งหลายนั้นมั่งคั่งพระองค์ทรงกระทำให้เราทั้งหลายนั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์พระองค์เจ้าค่ะโดยเฉพาะ สันติสุขและความชื่นชมยินดีที่อยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เพราะว่านั่นคือของประทานที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คือสันติสุขและความชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าค่ะเราประกาศสันติสุขเราประกาศความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราพระเจ้าโดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในชีวิตของเราเราประกาศสันติสุขโดยไม่ขึ้นอยู่กับว่าภายนอกชีวิตของเราเกิดอะไรขึ้นแต่เรามีสันติสุขที่อยู่ภายในซึ่งเป็น ของประทานที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าแล้วเรารับสิ่งนั้นไว้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราและทรงจัดเตรียมเพื่อเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อประเทศไทยด้วยกันนะคะอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอธิษฐานเผื่อ ทั้งโลกของเรานะเพราะว่ามีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายในโลกนี้นะคะ ปีหน้าที่ประธานาธิบดีของอเมริกาจะขึ้นเข้าดำรงตำแหน่งอย่างสมบูรณ์นะคะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกนะคะขอพระเจ้าเตรียมชีวิตของเราให้พร้อมนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่พี่น้องรู้ไว้สิ่งหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีที่ผ่านไปมันจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะมันจะแย่ลง เพื่อเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่นะคะเข้าสู่วาระสุดท้ายของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าสู่วาระสุดท้ายหมายความว่ามันจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะมันจะแย่ลงแต่เราอธิษฐานว่าขอพระเจ้าเตรียมชีวิตของเรานะคะว่าที่เราจะไม่ติดกับดักนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกขอพระเจ้าแยกเราไว้ขอพระเจ้ารักษาเราไว้ในอาณาจักรของพระองค์นะคะ ฮาเลลูยาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆทั้งหลายในโลกและพระวจนะของพระเจ้าที่กำลังเข้าสู่ความจริงพระเจ้าคือช่วงเวลาสุดท้ายของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่เรารอคอยเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมาพระองค์เจ้าค่ะเพราะเรารู้ว่าการที่เราอยู่ในยุคสุดท้ายหมายความว่าพระองค์จะเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างและให้เป็นยุคพันปีของพระองค์พระเจ้านั่นคือช่วงเวลาที่เรารอคอยเช่นเดียวกันที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้อย่างแท้จริงพระเจ้าแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาครอบครองเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานพระเจ้าสำหรับช่วงเวลา ที่เราเข้าสู่ระยะเวลาสุดท้ายนี้พระเจ้าเราอธิษฐานที่พระองค์จะทรงเตรียมชีวิตของเราทุกคนให้เป็นชีวิตที่พร้อมในการที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาและเราเป็นผู้ที่ถูกรับไปและพระองค์จะทรงซ่อนเราไว้พระองค์เจ้าค่ะจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพระองค์เจ้าค่ะแล้วเราอธิษฐานเผื่อคนที่ยังเหลืออยู่พระเจ้าสำหรับคนที่พระองค์ทรงเลือกให้พวกเขาได้รับความรอดขอพระองค์ทรงรักษาความเชื่อของคนเหล่านี้ไว้พระเจ้าที่พวกเขาจะอยู่ในการดูแลของพระองค์ในพระคุณของพระเจ้าและเราอธิษฐานพระเจ้าสำหรับโลกนี้ในขณะที่เรายังอยู่ก่อนที่พระองค์ทรงเสด็จกลับมานั้นพระเจ้าเราอธิษฐานว่า เราจะไม่รับผลกระทบใดๆหรือรับผลของความบาปของโลกนี้พระเจ้าเพราะเราไม่ได้ถูกวางไว้ที่นี่เพื่อรับโทษของความบาปแต่เราถูกวางไว้ที่นี่เพื่อเป็นผู้ที่เหนี่ยวรั้งพระองค์เจ้าค่ะเป็นผู้ที่อธิษฐานทูลต่อพระองค์พระเจ้าเพื่อให้กิจของพระองค์นั้นสำเร็จในยุคสุดท้ายนี้พระเจ้าเราอธิษฐานปกป้องซึ่งกันและกันพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูในธุรกิจการงานของเราพระเจ้าที่เรานั้นจะไม่ตกไปเหมือนกับภาวะเศรษฐกิจของโลกที่มันกำลังแย่ลงฟองสบู่แตกหรือภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนแปลงพระองค์เจ้าค่ะการเงิน ที่มันจะกลายเป็นเงินของดิจิทัลหรือระบบต่างๆที่ คนบางกลุ่มพยายามให้เกิดขึ้นในโลกนี้พระเจ้าเราอธิษฐานที่พระองค์จะทรงปกป้องเราไว้ทุกๆทางพระเจ้าที่เราจะไม่ตกอยู่ในระบบของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่ขอพระองค์ทรงรักษาเราไว้ขอพระองค์ทรงแยกเราไว้จากสิ่งเหล่านี้เราขอพระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากวิญญาณของโลกพระองค์เจ้าค่ะคือการโลภการลักเงินทองและการลักความบาปการเห็น พ้องไปกับความบาปทุกอย่างหรือกฎหมายต่างๆที่มีขึ้นโดยขัดกับหลักการของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานว่าเราจะไม่ได้อยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะแต่ขอพระองค์ทรงให้เรานั้นมีจิตใจที่อยู่ในความสว่างของพระองค์ให้เรามีจิตใจและมีความคิดที่อยู่ในพระวจนะและความถูกต้องของพระเจ้าเพื่อเราจะดำรงอยู่พระองค์เจ้าค่ะจนกว่าที่พระเยซูจะเสด็จมารับเราพระองค์เจ้าค่ะและเราอธิษฐานพระเจ้าขอบคุณพระองค์ซึ่งเวลานี้เราเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงทำมากขึ้นคือการที่พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมกับผู้คนที่ถูกกดขี่พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานและผูกมัดอำนาจของความมืดพระองค์เจ้าค่ะวิญญาณที่ครอบครองทั้งหลายที่จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในผู้เชื่อพระองค์เจ้าค่ะ แต่เราทั้งหลายนั้นเราจะอยู่ในการปกป้องของพระเจ้าเราจะถูกอารักขาไว้พระองค์เจ้าค่ะตามพระสัญญาของพระองค์สดุดีเก้าสิบเอ็ดพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะไม่พบกับสิ่งที่ชั่วร้ายพระองค์เจ้าค่ะถึงแม้ว่าในโลกนี้กำลังประสบกับปัญหาหลายอย่างและภัยพิบัติต่างๆพระองค์เจ้าค่ะแต่เราอธิษฐานเราประกาศการปกป้องอารักขาที่มาจากพระเจ้าที่พระองค์จะทรงปกป้องชีวิตของเราไว้และปกป้องทรัพย์สินพระองค์เจ้าค่ะปกป้องส่วนมรดกของเราทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะสำหรับพระพรที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานและปกป้องส่วนมรดกของเราเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะปกป้องพระพรของเราที่มารซาตานไม่สามารถขโมยไปได้พระองค์เจ้าค่ะแต่สิ่งใดที่เป็นของเราเราประกาศรับไว้พระองค์เจ้าค่ะและเราจะได้เก็บเกี่ยวผล ของแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะเราจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งพระพรที่ได้พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราพระเจ้าเราจะได้เก็บเกี่ยวผลที่เรานั้นได้หว่านออกไปพระองค์เจ้าค่ะก่อนที่พระเยซูจะมารับเราไปนั้นพระเจ้าเราจะเก็บเกี่ยวผลสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าเพื่อเราจะมีชีวิตที่ชื่นชมอยู่ในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะและเราฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน